สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้เรา จะมารีวิว พอดีพี่เขาเอารถมาทำครับ ก็เลยจะให้สติกเกอร์ไปหนึ่งใบ แต่ว่าเป็นสติกเกอร์ของดินด่วนครับ พอดีของผมเสียเข้มเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ยังทำไม่ได้ เขาขาหัก ว่าจะโทรไปหาเขาแล้วเขาอยู่โรงพยาบาลตอนนั้นก็เลยยังไม่ได้สั่ง ก็ได้ของพี่วุฒิไปก่อน ดัมซิ่งดินด่วนนะครับ พี่แกเป็น เอฟ ซี ของ ของทีมงานครับ ขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะครับ นี่ครับผม อ๋อ นี่ก็กี่แผลพี่ที่เคลมกี่ชิ้น สามชิ้น ครับ ของประกันอะไรเนี่ย
ตัวนี้ไม่มีประกันประกันทั้งสองครับ
ไม่มีกัน อ๋อ ชั้นสอง อ๋อ พี่ทำเองใช่ไหม
ใช่
โอโอเค น้องเขารับแล้วเนาะ พอดีพี่เขามาเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แต่ผมไม่ได้ ไอ้นี่ผมยุ่งยุ่งอยู่กับคันเขียว นะครับ ก็มี โอ้ รูดเหรอพี่
เซลลครับพี่อันนี้เป็นรถบริษัท
นะ ของรถบริษัท โอ้ดี
ผมเลยรู้จัก เสียพี่ไงไปรถพี่วุฒิแกมาทำอยู่นี่ไง
โอเค ครับ ใช่ใช่ใช่
เลยทักมา
พี่วุฒิเสียตินครูเอมานี่หมด นะครับ
ผม
ก็
ซีเยอะนะจานชูจานอะไรเลย
ละ
ใช่
โอ้พี่เป็นคนที่ไหนนี่
คนสุรินทร์ครับ
โอ้ คนสุรินทร์ โอ้ เป็นคนบ้านเดียวกันด้วยครับ คนบ้านเดียวกันกับพี่วุฒิกับเสียติน นะ อยู่อำเภออะไรพี่
โหรัตนะ
อ๋อ รัตนะ นี่นี่นี่คนรัตนะอยู่นี่ สนีสนี คนบ้านเดียวกันก็สนีเลย สนีกับอยู่รัตนะ อืม นี่ครับ พี่แก บริษัทอยู่ไสครับนี่
อยู่สายไต่ไม้ครับ
สายไตไม้ไอ้สายสายไตไม้ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้ ใกล้ๆเอง นะครับ เจอคนบ้านเดียวกันแล้วนะครับ ก็โอเค จอดเลยไหมพี่
จอดเลยครับพี่
โอเค มีนี่มีข้างหน้านี่ใช่ไหม แล้วก็ฝาท้ายบ่ อืม เนี่ย กันชนหน้าล่ะ อืม ของบริษัทสองบวก อืม
ไม่มีคู่กรณี
ไม่มีคู่กรณีก็ นิดหน่อยครับ ก็อย่างนี้แหละ รถบริษัทเนาะ เซฟ ครับผม ก็มีเดี๋ยวมีอีกคนนึงมา
เอฟซีพี่เหมือนกันเลย
ใช่ครับ เกียร์อยู่ท่าพระ เดี๋ยวจะมาตอนเที่ยง อันนั้นเป็นของประกันทิพยะ อยู่ใน
โอ้อู่พี่รับประกันด้วยใช่ไหม
ในเครือครับ
ผมในเครือประกัน
ในเครือประกัน พี่ในเครือเรามีกี่ประกันนะ
วิริยะ ทำนะ
เจ็ดประกัน
วิริยะ
วิยะไม่เอาเลย
โอ้ไม่เอา
วิยะคือ มันไม่ได้เลย อ้าวทำไม ไม่เอาอ่ะ อันนี้
วิริยะไทยวิวัฒน์ตรงนี้
โอ้ท้าวเวสสุวรรณโอเค ครับ ก็ เดี๋ยวทิพยะเข้ามาตอนเที่ยง เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดเคม
ไทยไทยวิวัฒน์รับไหม
ไทยวัฒน์ในเครือ
ไม่เครือเลย
ครับก็เดียวกันกับของพี่วุฒิ ไทยวัฒน์โตเกียวมารีนกรุงเทพแล้วอะไรอีกนะพี่ เชษ มีอะไรอีกนะกรุงเทพโตเกียวคุ้มภัย อินทระ
เทเวศคุ้มภัยเท วิทยะ
กรุงเทพ
กรุงเทพกรุงไทยวิทยะ
เทเวศ
เทเวศไทยพัฒน์ไทยไปบูรณ์ไทยวิวัฒน์
อ่า อะไรอะไรอีกนะอันหนึ่งชื่อบ้านๆอ่ะ
แค่นี้เจ็ดบริษัท
เจ็ดบริษัทใช่ไหมอ่า นะครับก็เราเอาบริษัทหลักๆตอนนี้ที่เราไม่ได้เอาเลยก็ อ่าจะเป็น วิยะอย่างเงี้ยพี่วิยะ พวก แอล เอ็ม
แต่จะ
จี พวก
เออไอ้ว่า
อ่าเมืองไทยเงี้ยเราไม่รับ
ผมจะเอาคันนั้นมาเคลมรอบคันเหมือนกันคือ
อืม
คันที่ขับส่งก่อนแต่มันเป็นประกันชั้นหนึ่งไง
อ๋อ ถ้าชั้นหนึ่งเคลมรอบคันต้องบอกไว้ก่อนนะพี่ตอนนี้บริบริษัทประกันทุกบริษัทเลยเขามีเงื่อนไข
ครับ
ครับมีเงื่อนไขส่วนต่างอยู่ที่จะมากน้อยก็ อยู่ที่ดูเขาจะดูที่แผล
ส่วนมากมันจะเป็นขูด
อ๋อถ้าขูดขูดขีดขีดไม่เป็นไรมาก
ๆไม่มีรอยบุบ
ครับอ๋อ
จะเป็นขูด
พิเชษ ถ้าขูดขีดรอบคันแต่ประกันชั้นหนึ่งเคลม มันมีเงื่อนไขเท่าไหร่พี่
กันอะไร
น่าไทยวิวัฒน์
ไทยวิวัฒน์
กี่ปีแล้ว
ที่ที่ส่งมาเหรอ
ทำกี่ปี
ทำมากี่ปีพี่
โอ้ทำทำมาห้าปีแล้ว
ห้าปี ชั้นหนึ่ง
เงื่อนไขกรมธรรม์มีไหม
เออนั่นแหละผมถึงบอกว่าต้องดูที่
ตรงที่ไป
กรมธรรม์มันจะมีเงื่อนไขอยู่พี่ แต่ถ้าพี่ไม่ไม่เข้าใจพี่ก็ขับมาที่อู่ก่อนก็ได้แล้วเอามาให้พี่เขาดูให้
ถ้าเบื้องต้นไม่มี
ครับ
ถ้าเบื้องต้นไม่มีเงื่อนไขกรมธรรม์ มันก็จะโดนคร่าวๆ ประมาณหกพัน
อ่า เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนหมด
เปลี่ยนหมดเลยเขาเปลี่ยนระบบเปลี่ยนหมดเพราะว่าเมื่อก่อนถ้าเขาเคลมแล้ว ไม่มีค่าส่วนต่างอะไรปุ๊บ เขามองว่าเขาโดนอย่างเดียว แต่อย่าลืมว่าเราทำประกัน เราก็ไม่ค่อยได้ทำเหมือนกันนะพี่ไม่ได้ทำสีนะเราไม่ก็อยากจะทำนะ รถเรานะครับ โอเคอันนี้นี่นี่ใครมาส่งพี่หรือว่า
ให้ลูกน้องมารับ
อ๋อ ไม่ถ้าไม่มีรถกลับเดี๋ยวผมไปส่งใกล้ๆนี่ ครับ
ลูกน้องกำลังมารับ
ครับ
เดี๋ยวจอดไว้ตรงนี้เลยเหรอพี่
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวพวกลูกน้องเดี๋ยวเขาเก็บเอง เดี๋ยวให้น้องเขาเก็บ ตอนเย็นก็เอาเข้าข้างในหมดเพราะว่าพรุ่งนี้ก็หยุดก็วันพรุ่งนี้ก็มีทำงานอยู่เท่าแก่ใหญ่เขาทำงานคนนี้เท่าแก่ใหญ่ คู่เขยผมนี่นี่
พอเห็นรถพี่วุฒิแกมาตามโอ้แกก็
ครับ
เยอะเหมือนกันนอนรถแผล
ใช่ใช่ใช่ก็เยอะครับที่มาจาก การติดตามช่องก็ มาเยอะฝั่งปทุมฝั่งนนท์มา มาเยอะครับ นี่ครับก็ขอบคุณพี่ชื่ออะไรพี่
เมาครับ
พี่เมาเนาะ ครับพี่เมาครับ คนสุรินทร์นะพี่น้อง บอกอีสานแล้วก็ฟังออกอยู่หรอก นะครับ อันนี้แกเอารถมาทำนะครับที่อู่ก็ขอบคุณมากเลยก็ไม่มีอะไรตอบแทนพอดีสติกเกอร์ก็มีแต่ของพี่วุฒินะครับก็เอาไปติด เมื่อวานนี้ผมไป บางกะปิมานะครับไปดูรถให้
แมคโคร
แมคโครให้เสียตินครับ
ผมดูอยู่
ผม น่าจะเป็นเขาน่าจะเป็น เอฟ ซี เจอบนทางด่วนพระรามหก แล้วผม อ่าแซงเขาขึ้นมา ผมก็ผมรีบเนาะเมื่อวานเนี่ยผมต้องรีบมาเอาอะไรที่มิตซูสายห้ามันจะห้าโมงแล้วเขาจะปิด ผมก็แซงซ้ายแซงขวามา ผมแซงมาขึ้นมาอยู่ข้างหน้าเขาแล้วเขาบีบแตรกดสามช่าใส่บนทางด่วนเอ้า <laughs> เออเขาน่าจะเห็นสติกเกอร์เขาน่าจะเห็นสติกเกอร์ท้ายรถนะครับนี่สติกเกอร์สองอันล็อกกี้อินดี้กับดัมซิ่งดินด่วนนะครับลูก เอฟ ซี เขาก็ทักทายเป็นรถเอ่อ สี่ล้อกลาง แต่ว่าเขาติดแต่ลม แน่นอนมากเลย มาแล้วเจ้าตัวป่วนมาแล้วมาแล้วมาแล้วอะไรคะลูก นี่ครับ
เราติดเรียบร้อยแล้วผมกลับนะพี่นะ
ครับ เอ่อ เขายังมาไม่มาเหรอหรือว่าไง
กำลังมาแต่มอไซค์มาส่ง
มอไซค์มาโอเคโอเคเดี๋ยวงั้นผมขอตัว ทำงานก่อนแป๊บหนึ่งพี่ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับที่มาใช้บริการถ้ามีก็ พักพวกเราก็แนะนำมาพี่
แนะนำให้
ครับผมถ้าเป็น
ดี
ครับถ้าเป็นรถ ซ่อมโดยโดยที่ไม่มีประกันอะไรเราก็ราคาเราก็ย่อมเยากันได้ สำหรับอ่า เอฟ ซี นะครับผม สำหรับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ นี่ขอบคุณพี่แกมากเลยแกทักมาหาผมในเฟซ ไอในในเออในเฟซเนาะใน Messenger ครับในเพจในช่องเพจผมก็เลยรับแล้วพี่เขาบอกว่าจะเอารถมาเคลม ผมก็ผมก็เลยให้เบอร์โทรไปแต่ว่าไม่รู้ว่าพี่เข้าไปดูยังอะนะ เออแต่ว่าพอดี ผมเห็นพี่แกตั้งแต่เช้า สักพักหนึ่งแล้วผมไม่รู้ ผมก็มัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่จะไล่เบรก รถหลาน อันนั้น ซื้อมา พี่เขาซื้อมาไงก็เลยจะไล่เบรกไล่อะไรให้เสร็จ ครับ ครับ ส่วนมากก็จะเป็น หลักๆที่มาก็จะเป็นรถหลวงกับบริษัท โฟร์ ยู ก็แล้วก็ของประกันทั่วไปรถหลวงก็จะเป็นพวกนี้ โอเคครับพี่เขาจะเดินรอน้องเขามารับครับ <laughs> โอเค นี่ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย